อ่าสวัสดีครับสำหรับเอ่อ
สวัสดีครับ
เอ่อแฟนเพจของ PonyKids นะครับ ก็ วันนี้ทางเพจของ PonyKids เนี่ยก็จะมีการมารีวิวนะครับ สินค้าที่ขายดีนะครับของเพจของเรานะครับ ก็อย่างวันนี้ ทางเพจเนี่ยก็อยากจะมา สาธิตนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น สินค้าเขาเรียกว่าผ้าห่อตัวของน้องอะนะครับ ทีนี้เนี่ยผ้าห่อตัวตัวนี้เนี่ย เอ่อเป็นสินค้าที่ขายดีนะครับของ PonyKids เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสำหรับ แม่ๆนะครับ คุณแม่มือใหม่ก็เอ่อจะเป็นอะไรที่ช่วยผ่อนแรงของคุณแม่ได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่า คุณแม่อาจจะประสบปัญหากับการที่ว่าห่อตัวน้องนะครับ แล้วก็เอ่อบางทีการห่อไม่แน่นไม่ดีเนี่ยน้องอาจจะมีการเอ่อมืออาจจะไปเกาหน้าเล็บอาจจะไปโดนหน้าหรืออะไรนะครับคุณน้องอาจจะเอ่อมีมีรอยเล็บข่วนที่หน้านี่ก็เอ่อจะเป็นปัญหาอยู่นะครับ ในกรณีที่เกิดผ้าห่อตัวเนี่ยมันมันหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เนี่ยเอ่อทางทางเพจก็เลยอยากจะ เสนอสินค้าตัวเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะมาช่วยให้คุณแม่เนี่ยได้เอ่อเบาแรงนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็เอ่อผ้าห่อตัวของ PonyKids ตัวนี้เขาเรียกว่า Love to Dream นะครับ ก็เป็นสินค้านะครับที่เอ่อขายดีมากนะครับ ก็ตัวตัวผ้าเนี่ยนะครับ ก็อันนี้เป็นผ้ามาจากทำจากเป็นผ้าชิ้นไหนครับคุณมิกครับ
อ่าเป็นผ้าคัตตอนนะครับก็คือสำหรับเด็กที่นอนในห้องแอร์นะครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับแล้วก็ทางเราเนี่ยจะมีอยู่สองผ้าอยู่สองแบบด้วยกัน ก็คือ ผ้าคัตตอนกับผ้าแบมบูที่ทำมาจากผ้านะครับคุณต้น
อ๋อ ผ้าแบมบูเป็นอ๋อเป็นแบบนี้นะครับ
อ่า อ่าเนี่ยครับผ้านี้จะ
ครับทั้งสองทั้งสองชิ้นนี้ผ้าต่างแตกต่างกันยังไงครับ
อ่าต่างกันนะครับก็คือผ้าแบมบูเนี่ยจะเหมาะสำหรับน้องที่เอ้ยผ้าแบมบูเนี่ยจะช่วยให้ ระบายอากาศได้ดีถ้าน้องเนี่ยอยู่ในห้องที่ไม่มีแอร์เนี่ยน้องก็จะเอ่อช่วย
อ๋อ
ให้นอนหลับสบายขึ้นนะครับ
อ๋อแล้วถ้าเกิดเป็นผ้าอันนี้ฮะเป็นคอตตอน
ผ้านี้ไว้สำหรับเอ่อน้องที่นอนในห้องแอร์คือ จะให้ความอุ่นน้องได้ดีมากกว่าผ้าแบมบูครับผ้าแบมบูจะบาง
อ๋อ อ๋อนี่คือผ้าผ้าอันนี้จะหนากว่าอ๋อครับ
จะหนากว่า ผ้าแบมบูจะบางกว่าครับ
อ๋อครับแล้วก็เอ่อ อยากแต่ผมสอบถามนิดนึงคุณมิกว่าเอ่ออย่างอย่างการออกแบบของตัว Love to Dream เนี่ยทำไมเอ่อน้องถึงต้องแบบเป็นชูแขนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าก็คือปกติแล้วนะครับเวลาทารกเนี่ยเวลานอนเนี่ยเขาด้วยนิสัยของของทารกเนี่ยจะต้องนอนชูแขนอยู่แล้วครับ ก็คือว่าตรงเนี้ยเราก็ออกแบบมาเพื่อที่
อ๋อ
เวลาทารกน้อยเนี่ยนอนชูแขนแค่อย่างเงี้ยก็คือ จะไม่ผ้าเนี่ยมันจะมีความยืดมันจะไม่ทำให้น้องแบบรู้สึกอึดอัดแขนเวลานอนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเป็นท่าธรรมชาติของเขาที่เขาที่เขาจะนอนอย่างนี้อยู่แล้ว
ถ้าธรรมชาติของเขา ถูกต้องครับของทารก
อ๋อ ครับ ครับ แล้วก็ เอ่อ อันนี้มีซิปด้วยนะครับ
ใช่ครับอ่าแล้วซิปเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดดึงขึ้นจากด้านล่างเนี่ยครับ ก็สามารถเปิดเปลี่ยนแพมเพิร์สน้องได้เลย
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเวลาที่น้องจะต้องใส่ใส่ใส่สำหรับ
เปลี่ยน
อ่านอนก็คือดึงดึงลงใช่ครับก็เปลี่ยนชุดจากนี้ได้
ชุดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ? อ๋อ
เวลาใส่ใส่จากด้านบนครับ
อ๋อครับ นับว่า โอ้ ออกแบบดิไซน์มาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับสามารถรูดซิปได้ทั้งขึ้นและลงนะครับ
ใช่ครับ
นี้เวลาที่
ใช่
เอ่อ คุณแม่จะเปลี่ยนผ้าอ้อมเนี่ย ก็สามารถทำได้โดยง่ายเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้างหลังก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
อ๋อ อ่า แล้วคุณ แล้ว แล้วตรงช่องนี้เขามีเอาไว้ทำอะไรครับไม่กล้องเห็นไหมครับเนี่ยครับ
อ่าก็คือสมมุติว่าถ้าน้องเราอยากดูว่าเฮ้ยน้องฉี่หรือเปล่าหรือ
อ๋อ
น้อง อึหรือเปล่าเงี้ยครับเราก็
ครับ อ๋อ ดูตรงนี้ได้อ๋อ
ใช่เปิดดูได้เลยไม่ต้องไม่ต้องรูดซิปดูจากทางด้านหน้า
อ๋อ ครับ อ๋อ ก็นับว่า เอ่อ Love to dream ตัวนี้ตอบโจทย์ของคุณแม่ได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยว เอ่อ จะมาสาธิตการใส่นะครับ ว่า เอ่อ ที่ ชุดตรงนี้เนี่ย ตามสามารถที่จะใส่ได้รวดเร็วอะนะครับ ก็เดี๋ยวลองสาธิตการใส่ให้ดูนะครับ ว่าจะเริ่มใส่ยังไงนะครับ อ่า ครับ ก็คือชุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มต้นก็คือสมมติว่าถ้าน้อง น้องเนี่ยนอนอยู่นะครับ ก็ให้ใส่ขาเข้าไปก่อนนะครับ ก็ใส่ใส่จากขาน้องก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใส่แขนนะครับ ใส่แขน ใส่แขน แล้วก็ทั้งสองข้าง นะครับ อันนี้ก็สมมติว่าน้องนอนอยู่นะครับ เราก็จะเริ่มใส่ที่ขาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะรูดซิปนะครับ มิกจับไว้กันนะ โอเค แล้วก็จะรูดซิป ตรงนี้นะครับ ก็ทั้งหมดเนี้ยก็คือจะสามารถที่จะ ใส่ได้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ การที่น้องนอนในท่านี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าท่านี้มันเป็นท่า ธรรมชาติของทารกเขาที่เขาจะต้องนอนแบบนี้นะครับ แล้วก็จากผลการวิจัยเนี่ยนะครับ ก็ เขาวิจัยมาแล้วนะครับ ของสถาบัน ไอ ดี เอช ไอ นะฮะ คือเขาวิจัยว่าการที่เด็กนอนในท่านี้สามารถทำให้เด็กนอนได้ยาวนานมากขึ้น แล้วก็หลับสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่า แขนน้องที่หรือนิ้วน้องเนี่ยจะไปลูบแก้ม เล็บจะไปข่วนโดนแก้มอะไรอย่างเงี้ย ก็หมดกังวลตรงนี้ได้เลยครับ ก็ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็ไปที่เพจ PonyKids นะครับ แล้วก็ลองไปดูโปรโมชั่นดีๆจากในเพจได้เลยครับผมครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ